อันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องปลากัดป่าแก้มแดงก่อนนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะแยกสี่เหลี่ยมถ่ายให้นะครับ อันนี้ก็นี่ที่เราฟอร์มไว้ก็มีหน่อยนึง <laughs> ก็จะเป็นเรื่องกระโดงกับเรื่องหางนะ ก็ตามมาตรฐานเขานะครับ ตัวมันก็จะเล็กๆเนี่ยนะฮะดูหางดูหาง
อะไร
ตัวนี้สวยนะ แต่ว่าติดตรงกระโดงนะเดี๋ยวเราไปดูกันเต็มๆนะครับ เดี๋ยวผม คัดแป๊บหนึ่ง สามตัวอย่างสามตัวอย่างนะ เหรียญไม่ได้ล้างเลย ตัวเมียลายไทยใครอยากได้นะฮะตัวละ150รวมส่งนะตัวเมียนะ
น้ำอะไรให้
หมาปลาป่ามันก็ถ่ายยากหน่อยนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างมาสองตัวนะ ตัวนี้ใช้น้ำคมหางสวยนะครับ เดี๋ยวนี่นะเห็นไหม ปลาป่ามันถ่ายยากนะครับ ตัวนี้ไม่ดีอย่างหนึ่งนะครับ กระโดงมันติดแดงนะเห็นไหม เห็นไหมครับ แล้วตรงหางอะแซมมันเหมือนจะเกินด้วยนะครับ แต่ชายน้ำก็คือช่วงลำตัวปลาข้างล่างนะครับ แล้วก็ตะเกียบสองเส้นนะเห็นไหมยาวสวยเลย นี่ผมก็บอกเท่าที่ผมรู้นะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวเราดูมันพองนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวหลังตัวหลังครบๆเลย ตัวนี้น่าเอาไปพัฒนาเป็นพวก ไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปต่อไปนะหนังสือเล่มนี้มีให้ทำคลิปเยอะเลย ที่ทำคลิปนี้ก็คลิปนี้นี่คลิปนี้ ครบ50ไลค์นะ คลิปนี้ก็ขอ50ไลค์เดี๋ยวจะหาเวลาทำให้นะครับ นี่ เห็นไหมปลาป่ามันถ่ายยากนะครับ เนี่ย แล้วก็ทำยากด้วย เห็นพี่ๆเพื่อนๆคนไหนลงขายก็ช่วยเขาอุดหนุนเขาหน่อยนะครับ มันไม่ใช่ทำง่ายๆนะปลาป่านะ เพาะยากโดยบางคนก็เพาะไม่ได้นะ เนี่ยเกิดหลังไมค์มาถามมาขอซื้อผมก็คู่ละ350รวมส่งนะครับ ก็มีฟอร์มตัวเล็กเล็กนิดเดียวครับพวกนี้ เหลือจะไปดูตัวหลังแล้ว ตัวหน้าไม่พองแล้วแหละ <laughs> ตัวนี้สวยนะ แต่มันไม่พองสู้อะ เนี่ย หางยาวด้วยจะยกตัวอย่างให้ดูหางสวย แต่มันไม่พองก็ไว้โอกาสหน้านะ นี่เห็นไหม เนี่ย เป็นอย่างนี้นะฮะ ทรงสวยนะฮะ อย่าเลี้ยงอ้วนนะปลาป่านะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เฟี้ยวไหม ใครว่าเฟี้ยวไม่เฟี้ยวผมไม่รู้ผมว่าผมเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวแต่มันเฟี้ยวเฟี้ยวมันประกวดไม่ได้นะครับมันติดกระโดงติดแดง นะครับ ประกวดได้มันก็ตกรอบนะ นี่ เราไปดูตัวหลังกันดีกว่า ตัวนี้ที่ผมบอกว่าสวยกระโดงมันไม่ติดแดงนะแต่ว่าลายไม่สุดนะครับ เห็นไหมครับ แซมห้ามเกิน3เส้นนะนี่เห็นไหมแซมล่างแซมบนแซมนี่คือเส้นย้อนแทงขึ้นไปนี่นะก้านหางเห็นไหมครับ นี่ นี่
4 โมงมันแพ้มาปวดไม่ได้กลับแล้ว
โอ้เป็นไง ปลาป่านพองยากครับผมเลยไม่ค่อยนั่นนะ
ตรงสี่
ก็สวยเลยดู หล่อๆเลยฮะยืนน้ำเฟี้ยวไหมครับ หลังจากคลิปนี้ on air ตัวนี้นะ ตัวนี้เกรดเนี้ยผมคัดให้นะ350นะครับกระดงไม่ติดแดงกระดงติดแดง คู่ละ200รวมส่งพอ เอาไปทำนะทำเล่นสนุกๆนะครับ เป็นปลากัดป่าแก้มแดงภาค
ตรงกำลัง
แล้วก็แก้มแดงภาคกลางหรือว่าแก้มแดงภาคเหนือนะฮะนี่
เก้าสิบสี่วันเนี่ย
หล่อๆเห็นไหมผมบอกแล้ว <laughs> ตัวหลังนี่หล่อจริง แต่ว่าลายมันลายหางไม่สุดนะฮะเสียอย่างหนึ่ง อีไง
4 คืน2 คืน
โอ้ เกล็ดไม่เขียวแล้วลำตัวถือว่าสวยนะฮะเนื้อเนียนนะนี่แบบนี้เนื้อเนียนนะ แต่ว่าต้องไล่เครื่องอ้วนไปนิดแน่เห็นไหม หนาตัวหนาฝ่าตัวหลังนะครับเห็นไหมครับ โอ้นะ ยืนน้ำหล่อๆเลย โอเคครับไม่งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะเพราะเดี๋ยวมีแพ็คปลาอีก <laughs> ไงก็คลิปนี้อยากให้ลง พวกสัดส่วนปลาอื่นอีกก็คลิปนี้ขอสัก50ไลค์นะ บาย